ข้อ 1 ข้อใดไม่ถูกต้องขีดเส้นใต้คำว่าไม่ถูก เผื่อไปเจอข้อถูกแล้วรีบตอบ เดี๋ยวจะหลงกลเขาข้อละ 5 คะแนนเลยนะ โอ้โห ตื่นเต้น เริ่มกันเลยคิดตามนะครับ5ส่วน8มากกว่า 0.6 จริงไหม 5 อยู่นิ่งๆ 8 อยู่ข้างล่างมันหารอยู่ส่งไปคูณได้เลยนะครับ8 6 48 แต่เราเล่นกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็เลยได้ 4.8 5 มากกว่า 4.8 จริงนะครับ ข้อที่ 1 ถูกต้องแต่คำถามข้อใดไม่ถูก อย่าเพิ่งตอบนะครับ เป็นการเปรียบเทียบครับ เช่น3ส่วน4มากกว่า1ส่วน2ไหม เราก็ลองคูณไขว้ดูอย่างเงี้ย2 3เป็น6 4 1เป็น4 6มากกว่า4จริงไหม จริง มันก็เป็นวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนอีกแบบ ทำได้หลายวิธีนะครับ ข้อที่ 3ไม่ซีเรียสนะครับว่าจะตอบข้อไหนเร็วหรือช้า จะพาทำทุกตัวเลือกเลยว่าคิดยังไง ตัวเลือกที่ 3 2 เศษ3ส่วน5เลข2ตัดทิ้ง อันนี้ก็เลข2เหมือนกัน3ส่วน5นั้นทำให้ส่วนเป็น10แล้วมันจะง่าย เอา2คูณเข้าทั้งเศษและส่วนนะครับ2 3เป็น6 2 5เป็น10ชัดไหมครับ6ส่วน10นั่นคือ 0.6 0.6 จะมากกว่า 0.35 แน่นอน ข้อนี้ก็ถูก นะช้าๆนะ ก็คือเอา2คูณเข้าทั้งเศษและส่วน3 2ได้เลข6 5 2ได้เลข10 6ส่วน10ก็คือ 0.6 0.6 มันมากกว่า 0.35 โอเค ข้อที่ 4 จริงๆมันตอบข้อ2ถ้าใครซีเรียสนะเอาตอบให้ก่อนก็ได้ แต่จะพาทำว่ามันคิดยังไงถ้า31อยู่นิ่งๆ8มันหารอยู่ส่งไปคูณ8 8 64ใส่4ทด6 8 1เป็น8ทดไว้6เป็น14ใส่4ทด1 8 3 24ทดไว้1เป็น25คำถามคือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับเราเล่นกับทศนิยม2ตำแหน่ง นี่ไง ดูตัวเนี้ยทศนิยม2ตำแหน่งเราก็ทำให้มันเป็น2ตำแหน่งเหมือนเดิม31มากกว่า25จริงครับ ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับตอบข้อ2มันไม่ถูกยังไงจะทำให้เห็น1นี่1เหมือนกัน1ส่วน5นะครับคูณ2ทั้งเศษและส่วน1คูณ2ได้2 5คูณ2เป็น10 2ส่วน10ครับมันคือ 0.2 0.2 นั้นมากกว่า 0.5 ที่ไหนเล่า1ตัดกันไปแล้วตรงนี้เหลือ 0.5 นะครับ 0.2 มากกว่า 0.5 นั่นแหละครับผิด 0.2 มันต้องน้อยกว่า 0.5 เห็นแล้วนะครับข้อใดไม่ถูกต้องตอบข้อ 2 เดี๋ยวจะเคลียร์หน้าจอออกให้สวยๆข้อนี้ตอบข้อ 2